โอ้โหไม่มี damage ฟาร์มเลยเอาไงดีวะไม่น่าอัพโดดมันเลยโอ้ยเฮียต่อยล้วนน้อง
ต่อยเซมเบ้
ที่มันใช้ฮุกลาดคีฟด้วยไอ้หมอเนี่ย
บอกแล้วรีทามา
ถ้า
เออ รีทาริต้อยไงไอ้สัตว์
ที่ท่าคุย
พูดเพอกูสักวันได้ปะทูอย่าเลยอย่าเลยเฮียไม่ชินหูอะนึกสภาพไปทูพูดเพอไม่ออก
สวยเฟ่ฮะ
สวัสดีครับ
เว้นแต่แบบกูจะเกิดคนละเจนกับมึงแล้วแบบว่ากูพี่จะจัดเลยมันเคารพกูเฮีย
ไม่ลองนึกตอนมันคุยกับแม่มึงไงมันก็ต้องสุภาพบ้างเหรอวะ
เออเออ
ๆตอนมาคุยกับแม่นะ
อ่า
เออ
โอเค
แม่มึงอ่ะไม่ตอนกู
เออ ไม่แม่มึงดิแม่มึงไม่ใช่แม่มัน
ตอนขอไอ้นั่นอ่ะ
โอ้โห โอ้ยทู
ไอ้เหี้ยทูแม่มัน
เฮ้ย
เฮียกูก็ไม่อยากเล่นแม่ตัวเองว่ะเฮียไม่เอานะ
ขอตายในป้อมได้ปะ มาดิมาดิมึงตามมา
มันจะตาย
เหี้ย
มาตีมึงยิบตีมันเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่โดนป้อมตี
ไอไอบอสที่มึงชอบพูดตอนนั้นอ่ะกูเหม็นอ่ะ
อะไรวะ อ๋อเออรูเมน
ไอต้ามันชอบนะเว้ย
จริงเหรอต้าชอบรูเมนเหรอ ไอ้เหี้ยเหมือนกูเลย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันเหงาไง
ไม่คือตอน
ไอ้น้ำเงินก็ชอบ
คือตอนเรียนมปลายไอ้บอสไม่เป็นคนเล่นไงไอ้มุกนั้น
เฮ้ยลูเชียนมันแจกแล้วเหรอหรืออะไร
เออมันมันต้องเป็นไอ้เหี้ยสายสายนั้นจะเป็นกูสายเนี้ยทางนี้พี่เดินมาก่อนไอ้เหี้ย
ไอเวนั้นอ่ะ
มันมันเกือบรุ่งอะแต่ก็ไม่รุ่งนะไอ้สายเนี้ย
หมายถึงอะไร <laughs> ทำอะไรลุ่งไม่ลุ่งเนี่ย
ไอ้บอสเคยล่าอยู่ด้วยเหรอ
เออดี
ไม่
อ๋อกูก็เคยเอา
เอ้าไม่หรอ
อ๋อ
เอาเฮียอะไรเนี่ย
เออเคยก็ได้เคยก็ได้เออเคย
เออ
เออเคยเคย
เหี้ยทางนี้กูโชคโชนเลย
สวยต้า
เออไอ้เหี้ยนี่
อุ้ยสวยน้ำเงิน
โอ้โห
มันแฟดเลย
หัวแตก ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยมันขึ้นมากลับแล้วไอ้เหี้ยดาเดียสอะ
ขึ้นมาแล้วกลับ
มาแล้วครับ ตัวไตโหดไหมสรุป
ไม่ค่อย
ไม่ไม่ไม่เสือกถูก
โหดโหดโหดเพื่อน
ไม่ใช่หมายถึงไม่ค่อยจะอ่อนเลยแบบว่าเก่งจัดอะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
อ๋อ
ไม่ไม่มีอ่อนเลยทั้งนิด
แบบนี้นี่เองเพื่อน
มันไม่อยู่บนบ้านหรอนะ เอามาก่อนตัวหนึ่ง ไอ้ชูชู ทีมต้องการมึง
เก่งปะล่ะ
ทีมต้องการแท้งแต่กูไม่มี
เกิน
อะไร
โอ้เหี้ยโดนหนึ่ง
สวยเพื่อนสวย
เอ้ยกูอะไรแม่งไม่ได้เลย
เอาไอสัตว์มันได้สองตัวโอ้ยถูก
มันดูดเลือดคุยนะก็ไม่รู้รำคาญชิ
การเล่นมันดูดเลยไม่ได้
ไม่ใช่เอเฮียนี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่
นี่ไง
อ๋อ
เอ้ามันเดินไปโดนอะไรตาย
ไอ้เหี้ยโดนบังคับตีตาย โดนบังคับตีตายโง่นัก ตามนั้นแหละ
โอ้โหเวลหกกับเวลสี่ไอ้สัตว์ทำจริง
ไปเยเคมีนเวลนำนี่หว่า
หวยเอ้ย
ทูทูไฟเล่นยากปะทู
ไอ้เหี้ยดาเลือขยันมาสัตว์ มึงเล่นไม่ไหวหรอกอาร์ตมึงโง่อะ
ไม่ว่ากูงั้นนะเพื่อน
ไม่ไม่
โอ้ยเล่นเวน่าสงสารเล่นแหละ
<laughs> ไม่สวนละกูเหนื่อย
เล่นไปทางสารแม่งเลย
นี่กูเหนื่อยไอ้
อ้าว
แต่กูตบซ้ำอีกกูไม่โอ้
เหี้ย ไปต้าเรียกแม่ อ๋อไอ้ตัดรถมันเป็นกู ปึ้ง
บึ้งอะไร
อย่าให้แม่งดังนะไอ้สัตว์เออ
ดึงดัง
มันจะดังใครได้มันจะดังใครได้
เงินระวังตาย
สวยทู มาแต่งเองอ่ะเออ
ปึ้ง
ต้องงั้นแล้วว่ะทู
สวยตา
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
มันโคตรเปรี้ยว
เหี้ย
มึงไม่หิวตาย
ดูลาก่อนนะทู
กูตลอดเลย กูเข้าไปไหมแปดตาต้องแปดต้องแปดตาต้องแปด โอเคสโลบินบินชก กูไม่โดดเป็นเปล่า เป็น ไม่โดด
เปิดเปิดไอ้
โอ้ยบอสไอ้บอสมีสแต็กเกิดเหรอไม่เห็นอยู่กับกูเลย
ไอ้ตามีแม่ไอ้ตามีแม่ไอ้ตามีแม่ หาย
เอ้ยไอ้ไอ้มีนมาไอ้มีนมา
สวย
โอ้ย เหรอ เลียจำปูอ่ะ
เออเลียปูดำ
ตรงนี้ตรงนี้มิน
ดำจังนะ
หน้าทอง
ตายเนี่ย
ทองคำเหม็น
เหม็น
ของคำเหม็นเหรอ
เออเหม็นรูตูดอะ
เออ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ่ะ
ช่วยเพื่อนกูหน่อย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียกูลุก
ลุก สวย
เฮียอะไรเปล่า จะตายจะตายเก็บอีโป้ก่อน
เออ
อืม
ไอ้เหี้ยแซกโคตรโกงเลยว่ะ ไอ้ทูเล่นเป็นปะวะ
กูไม่ได้เล่นเป็นปี
แซก
ทูมันเออไม่ได้เป่าแซกไม่ใช่เหรอ
เออ
เออทูนเป่าฟุต
กูเป่าแต่
เออ
ทดลอง
เฮ้ย
เออเป่าฟุตลองอะ
เป่าปีเปล่า
ปีโป้
เออโอ้
เป่าปีพลาดมั้งไม่เอาให้นี่
เฮ้ยน้ำมันดึงแม่นจัง
แมนบ่
เอ้า
เชี่ย
ประมาทน้ำเงินเกิน
เอาบ่เอา
เออ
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 ไม่ได้พูดกันวะไอ้เหี้ยนะมึงก็แม่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
กูชมไอ้ควาย เฮียกูบอกน้ำเงินดึงแม่นจัง
อ๋อชมชม อ๋อ
ไอ้เฮียนี่แม่งไปไหนของมึงก็ไม่รู้ ประมาทประมาทท่ามึงอะ
<laughs>
เรียบร้อยรู้เชียนไทยตัวดูทรง มึงว่ารู้มึงว่าลูซี่มันเล่นเพราะอะไรวะ
อ้าว
กูว่าเพราะเพื่อนมันแน่ๆ
เมมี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 ดูอากาศหน่อยมิน
อีเหี้ย
น้ำเงินตีทีเดียว
อ้าว
โอ้ยเจ๋
เอ้า
อ้าวตอนนี้แอลมันยังไม่มี skill ชุบเพื่อนใช่ปะ
ตีหลังมันทีตีหลังมันทีสวย
แอคชั่น
ไม่ไม่แบบชุบณตรงนั้นเลยอะ
มันจะมันไม่มันทำไม่ได้ดิ
สวยน้องไอ้เหี้ยเอาพวกกูไม่ไหวสักสักเดียว
ไม่เห็นโดน
อุ้ย
เฮ้ย
อีดิ
ไอ้ชมกูว่าเขินปะ
เออว่ะเอ้ยเออว่ะ
ไอ้สังปู
เออ
เราลืมปิด
ไปเด้อ
อะไรป่ะนะ
โอ้ยอ๋อ sorry นะ
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยน้ำเงินตายโหเยี่ยมยัง
เฮ้ยน้ำเงินตายแล้ว
เออ
น้ำเงินตายแล้ว
เหี้ยน้ำเงินเหี้ยอายุไม่เท่าไหร่เองต้องมาตายกลางเลนอย่างนี้
กลับมาวันเกิดกูเลยตาย
น้ำเงินตายแล้ว
ปัญญาอ่อนสัส
เอาพูดดีกว่า
โอ้ โอ้
กูมากูมาโจเซฟ
คนแม่แบบ
สวยดึงดัง
เฮียกูดึงจัดไอ้ทูไม่ดีนะ
โอ้ย
โอ้มันมัน
เฮียดีเกินคำสั่ง
มันขังกูเอง
เจอกูหน่อยว่ะไอ้มังกรขาว
มักแก๊กไม้บ่อน
แต่เดี๋ยวไอ้เฮียมังกรตรงกลางไหนโดนกูอีกตัว
อุ้ย
เอา
อ้าว
สวย
อุ้ยโหดจัง
เอา
อ่ะ
มึงถุยรัวๆเหมือนเอเรียวได้ปะเนี่ย
ไอ้มังกรเอดีช่วยกูที
ได้
มังกร
กูดาวมันศูนย์จุดสองวิเองกูคุย
ศูนย์จุดสองวิมึงเร็วไปเปล่าวะ
ไอ้เฮียนี่มั่วไปเรื่อย
สองวิสองวิไม่สองวิสองวิสองวิมึงเอาออโต้ออกเหอะไอ้เหี้ย
มึงเร็วไปเปล่าวะ มึง เออ
<laughs> ไม่เร็วสัตว์อะ
ตัวเฮียอะไรมาเนี่ย
โอ้ยน้ำเงินโหดไป
น้องน้องได้เล่นมาน้องข้างหลัง
เฮ้ยเหี้ยเออแม่งแบบ
เฮ้ย
ขอบคุณมากสำหรับหนึ่งคิว
ดาต้อยมาดาต้อยมา ตาย
ระยะลัด
ไอ้มีมันทำอะไรอ่ะ
ทำไมเป็นงั้นวะ ทำไมเป็น
ตาย
ไอ้เฮียเขาสนุกกันมึง
งั้นวะ
บอสบอสเด้งเด้งเด้ง
เอาอีกเหรอ
เหลือแต่ดาบ
เฮ้ย
ติดตูดนิดนึง
เฮียวันวันไอ้สัส
อะไร
สวยน้อง สวยน้องไอ้เฮียตันสองไอ้มอคายแต่เออ
หายไปไหนเนี่ย
อันติกอลินใหญ่
หายไปไหน
ดาริสเจ็บมากเฮ้ยต้ากูไป ไอ้ปู
ต้องการกูปะวะต้องการกูปะไม่ต้องก็ได้นะ
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้ถ้าถ้าเป็นเราตีนี่กูน่าจะขึ้นได้ปะ เมื่อกี้ยังไม่มีเส้นขึ้นให้กูเลยน่าน่าต้องเป็นเราตีบาสโคนหรือเปล่า
อ่า
บอลลอนจะขึ้นนะบอลลอนจะขึ้น
กูตายกูตายอย่างเงี้ย กูตายเอ้ากูยังอยู่
โอ้โห
โอ
เงิน้ช่วยด้วยทำที่อะไรก็ได้
บอลลอนมันจะขึ้นน้อง
เงิน
สับ
เงินขอแค่มึงตายก่อนไอ้ต้าก็ได้โอเค
โอ้โหโอ้โหแล้วเลือด เลือดไหลกันเบิร์ด
บอสสามวิสามวิสามวิกูเกิดสามวิกูเกิด
ไอ้น้องได้
เรากูแป๊บเรากูแป๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไปกำลังไปกูเมียนติกูเมียนติโดด
โอ้โหเฮียมีไปแล้วไอ้เฮียมีวีเดียวไปแล้ว ไปแล้วเราไปรอพลิกตรงบอลลอนได้
ไม่เอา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 เอาเลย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 กูจะสู้กูจะสู้กู
ใจเย็นใจเย็น
มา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 
ไหวกูไหวกูไหว
สวยน้อง
เฮยาเกต้ง
เว้ยน้องคนนั้นวิ่งเร็วมาก
แปด สวยน้ำเงินสวยน้ำมวย ระวังโดนดังระวังโดนดัง สวย
ดังมันก่อน
มึงดังมันคืนนะดิ
เฮ้ยเอาดิข้างบนอะ
ที่ป้าหลบ เปิด
สวยต้า
บอสกูมา กูมา
โอ้ย
โอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยดูดูชิบหายกูเจออาเลียส
จุดอีกไนท์กูสัส
มีนันติมีน
ต้า
สวย
ไอ้เหี้ยดึงดังแตกน้องเฮ้ยเฮ้ยสองหนึ่งลุงกูอยู่โอ้ยดึงดังตาย โอ้
<laughs>
หนึ่งดังแตกน้อง
ไอ้เหี้ยกูโดนโซม
ไอทูระวังลืมเลยไอ้เหี้ย
ดูดูดูมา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 
ไอทูมีคลิปเล่นไอทูเอาเพย์มึงดูมึงดูกันมึงดูเพื่อนกู
เออติดอะไร โอ้โห
เออ
อ้าวนั่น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 
มันไม่เหมือนที่คุยกันดีกว่าเยอะ
เออ
น้ำเงินเอาเพย์เว้ย เอาไม่หมดนั่นน่ะ
เหี้ยโอ้โหเงินเหยียบศพกูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายห่าหรอกไอ้สัตว์
มึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่เงินเงินมึงโดนแน่
นี่ ยึกยักยึกยัก
ตาย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเรากูแป๊บนึงได้ปะเอ้ยเราเรากูหน่อยได้ปะ เอ้ยอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ดูดูมายัง กูเอาเหี้ยรู้เส้นให้อะ
อยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
โอ้ยเหลมเว
ไอ้บอสดึงดังสวยจัดแต่กูบวชตรงนู้นอยู่
นั่นดิมึงอยู่ไหนเนี่ย
นั่นดิทำไมมันมั่วอย่างงี้วะ
เหี้ยกูเล่นจนตัวกูแฟบแล้วเนี่ย
ไอ้ทูพายุก็ไม่โดนโอ้
โอ้โห
สวยทู
ใครจะเก่งเท่าแม่มึงไว้ที่อาได้ควาย
เฮ้ยไอสัตว์กูเล่นพ่อเล่นแม่มึงยังไง เออตายซะเหี้ยโง่เอออีกตัวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึงน้ำเงินโทษ
ไอ้ควายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
แต่เพื่อนแม่งมาแล้วเพื่อนแม่งเอากูได้
เก่งมากมั้งเซลาดมึงไงไอ้เหี้ยเล่นเป็นอยู่สองสามตัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสบะอ้วน
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทู
โหแรงมาก
ขอโทษครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงแรงไปอ่ะเนี่ยกูไม่เล่นด้วยแล้ว
กูขอโทษมึงก็ได้วะ
เออไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่าด่ากูอย่างนั้นเลยขอร้องอะไรกูเจ็บวะ
เออไม่สนกูไม่สน
เออเนี่ยเนี่ยกูว่าแล้วมันต้องพูดอย่างนี้
โหโหดด้วย
กูจะตบมึง
เออนั่นแหละจะตบกูด้วย
มึงร้องกูตบมึงร้องกูตบ
เออนั่นแหละเออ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 เหมือนที่กูตบมึงตบกู
เออ
ด้วย ขอกูทวนเนี่ย
ติดพุงแล้วเปล่าเพื่อน
เออนั่นแหละเหี้ย แม่มึงชอบพุงกูจะตายห่าลองโทรไปถามดิ
<laughs> ใช่เหรอ
เออตุ้ยนุ้ยของแม่น่ะเขาพูดกับกูตลอดเวลา
โทรไปถามเขาบอกไอ้เหี้ยอ้วน
ตุ้ยนุ้ยของแม่เดี๋ยวก็เข้าตัวเองอีก
เหี้ยอ้วนแน่นะ
เออ
เดี๋ยวเข้าตัวเองอีกตุ้ยนุ้ยของแม่เนี่ย
เขาบอกไอ้อ้วนแน่นะ
ยอมรับครับ เออนั่นแหละ พุงน้อยๆกินอะไร
ไปทั่ว
โอ้ยใครเขาพุงน้อยไอ้เหี้ยพุงไปเลย
ยังเขาถามตลอดเวลา โอ้โห
แดกเหมือนแดกพ่อแดกแม่ตัวเองเข้าไปหมดอะ
โอ้ย อีเหี้ย
อะไรนะ อะไรนะแดกอะไรนะ
แดกพ่อแดกแม่ตัวเองเข้าไปสองคนเลยนะ
เออ แดกพ่อแดกแม่แต่ไม่ใช่พ่อแม่กูแน่นอนอยากรู้ไหมพ่อแม่ใครอะ
ไอ้ไอ้ต้าเหรอ
อ๋อพ่อแม่มึงไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเกือบแล้วนึกว่าจะเลี้ยวไอ้สัตว์กัดกรามรอเลย
เข้าไอ้บอสเหรอ
เออเข้าไอ้บอสอะ
เออกัดกรามรอเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเลี้ยวมา
พ่อแม่เหี้ยบอสอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเลี้ยวมา ไปกันไปกันเลย
อย่าลืมวันนี้ยังไม่กล้าเลี้ยวไปว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้บอสกูมาบอส
ไอ้ถูกเขายืนแอคเหี้ยตรงนั้นนะ
โอ้โหน่าไปกันได้แล้ว
ลูฟี่อยู่ใช่คนจีนเหรอวะบอสมึง
เอา
เฮ้ยใช่ลูฟี่ป่าวะ
<laughs> ลูฟี่ลูฟี่ไม่ตอนชอปเปอร์ดิไอ้เหี้ย
ไปกังไดเลี้ยว
ไม่ใช่เจ๊ก
เวอร์ชันหนอ
เวอร์ชันสาม
มึงนับเลขเหรอ
วาสนาหัวใจ
เฮ้ยเหี้ยเก่งจังวะ
อืม
น้อง
อะไร
เออไม่รู้เหมือนกัน
กูกูจะ power spike ของจริงถ้ากูมีสิบคิว power spike เลยเอ้ยสิบเดทสิบเดทสิบเดท power spike เลย
วันนั้นกูล่อไปสิบห้าไม่ทำเหี้ยได้เลย
<laughs> แต่กูกลับมาไงอันนั้นนะ เฮ้ยบอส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 ดึงดังดึงดังดึงดังทำมันทำมันทำมัน
ขับแล้ว
โอ้ยกูไปก่อนแล้วกัน
กูไม่เกิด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 ใครก็ได้กูดีใครก็ได้กูดี
แล้วกู กูจะมีอะไรบอส
โอ้ยเหี้ยแรงอย่างวะไอ้สัส
สปอกกี้ มึงชื่ออะไรนะ
ว่าทำไมเมื่อกี้ skill ไม่ติดอะล่ะ
มันติดติดโล่
มันยังไม่ถึงไง
หมักกักหน่อยบอล
มันเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใจมันยังไม่ถึงไงเมื่อกี้
มันน่าจะแบบเอสห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ที่เขาชอบไหมพี่ลมพรหรือที่อะไร
อืม เนาะ
ไม่น่าออกโอเมนก่อนไม่น่าออกก่อนเขียวก่อน อุ้ยสวยน้องแรงมากแต่ว่า
ทำไมมันเป็นกูวะ
เพื่อนรอดึงร้านบูง้างดึงอุ้ย
นี่ไงได้ไก่มาแทนอะ
ได้ที่นี่มา
ดาเลียสดาเลียสดาเลียส บอส บอสบอส
ได้ไปหามุมอยู่
เฮ้ยกูเป็นอะไรอะทำไมกูบอสกูขอโทษแต่กูต้องออกมาตรงนี้
ไม่เป็นไรเพื่อนกูตายเอง ตรงเนี้ย เฮ้ยมันไม่ได้สับกูไม่ได้สับกูถอยเลยถอย ลาก่อนต้า
กูขอโทษไอ้ต้ากูลืมกันได้
กูลืมข้ามให้
เอาไอ้สัตว์
อุ้ยมิน
มันน่าจะไม่ได้กลับว่ะทรงนี้
แล้วเว้นกลับกลับกลับ
โอ้โหกลับมาเป็นศพ
เดี๋ยวกูดูดเลือดก่อนเดี๋ยวกูกลับไปสู้อีกที
มึงกลับบ้านดีกว่า ดูดูแรงมาก
เออไอทูมันดูดแรงอยู่แล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
เออ
อะไรอะ ไอ้อะ
<laughs> มึงจะเขินหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้อาร์เคยโดนเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้อาร์เคยโดนเหรอ
อืมไอ้เชี่ยไม่พูดเลยวะ
<laughs> มึงพูดเหี้ยว่ะ
พูดแล้วเสียวสันหลังไง
ไอ้เหี้ยกูพยายามจะลืมลืมยูภาพแบบนั้นไอ้สัส
โอ้โห
พูดเสียวสันหลังเลย
ไม่
ถือไม่ได้เลยว่า
ถ้าตอนนั้นกูไก่ทูไม่เมามันก็ไม่เกิดขึ้นหรอก
ฮะ
แต่แม่งอมจริงไง
อมจริงอะไร
ไม่กูซื้อลูกอมให้มัน
อ๋อ
ถามเซเว่นเอาอะไรเปล่าอะไรเงี้ย
ดูที่นี่โคตรเกย์อ่ะ
มันว่ะ
มันก็บอกจุ๊บปะจุ๊บจุ๊บปะจุ๊บก็ถุงยาง
เอ้ยกูโดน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 
อะไรไปโดนตรงไหนโอ้พ่อมึงเรียกกูกูจะบินไปได้มั้งไอ้ทูตรงนั้นอะ
เฮีย
กูพอจะไว้ใจ damage ได้ไหมมิน
ได้ไปเพื่อน
กูกำลังเมมอยู่
ไม่มีหรอเอ้ยตายนี้ดีขึ้นได้มาสอง
ดีขึ้นดีขึ้น
อันนี้มันชื่ออะไรนะ
แต่ตายคงตายนี่
มันชื่ออะไร
ตุยปุย
คงเต้นคงวาจัดอะ
ไม่รู้กูไม่รู้
บอยบอยเพื่อนที่เล่นอยู่นี้ชื่ออะไรนะ
มีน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 
เออดีแล้วเพื่อน
ไอ้ยะไอ้กูเหรอ
ดีแล้วดีแล้วเพื่อน
เอ้ยแอลมันชอบไปเว้ย
ไอ้เอาที่นี่ ป้องตีกูขนาดนี้สัตว์เฮ้ยมันดึงแล้ว
ใครก็ได้ดึงดึงดึง
กูมันจะพูดหายเหี้ยอะไรวะ
เอาแล้วทำไมมันเร็วขนาดนั้น
กู กู
โอ้ย ไอ้ซัมตุย
เอาตัวอะไรเนี่ยไม่ใช่ดาวเลียนนี่
ได้ยังได้ยังได้ยังดาเลีย
น้ำเงิน
ยังไม่ถึง
น้ำเงิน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 
มันจะมีที่นี่แหก
ดังดัง
โอ้ยโอ้ย
มึง
เออ
โอ้ดังแล้ว
ได้ทีไม่ได้หรอ
ดังแล้วดังแล้ว
กาเล่นกาเล่น
ไอ้ต้าไอ้เคียต้าต้องมึงแล้วต้าต้ายิงหน่อยต้าต้ายิงหน่อย
กูไม่มีขึ้นกูไม่
ยิงอยู่เพื่อน
ต้าสวยต้าสวยต้า สวย
ยิงอยู่เพื่อน
เออ เฮียโคตรเอาไอ้ซาด
เดี๋ยวแปลก
ต้องมึงแล้วต้องมึงแล้ว
เชียแม่งแรงมาก
มึงรอกูมีโอเมนก่อนเถอะ
พลังคุณลิง
คืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูสโมกใส่สัตว์เดี๋ยวกูได้โอเมน
กูกูมีแอตตา <laughs> เอาอีมาเกมเดียวกัน
เดี๋ยวกูสโมกใส่แม่งไอ้เหี้ย
<laughs>
กูได้โอเมนเดี๋ยวกูล็อกแม่งนี่เป็นไงเป็นไงกูมาสองเกมด้วย
โอ้โห
อ๋อไอ้สัตว์ไปเอาไปเอาวีเฉยไอ้เหี้ย
สามเกมแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมาตีมังกรกับกูก่อนไอ้เหี้ย
เออไปมังกรดีกว่า
กูไม่สน
เออเรื่องของมึง
ว่า
ไม่สน
ไอ้สัตว์
ใครจะ <laughs>
แม่มึงอะมันตายอยู่ เหี้ยทั้งเกมจะมีโอกาสไหนดีเท่านี้
ไม่อ่ะแล้วมึงชอบไอ้จริงเหรอ
เออมันก็น่ารักดีเพื่อนมึงก็อยู่เยอะเนาะ
เอาใคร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 
ไอ้ไอ้บอสดูดิอ่ะไม่ชอบไอ้กล้วยอ่ะ
เออเฮ้ยยังยังยังไม่เอาขอออกของก่อน
เออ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 
ทูทูทู
เอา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 ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงโดดเกรงใจมันไง
ไอ้ต้าไม่อยู่มันก็จะหาจะสู้กันเนาะไอ้เหี้ยน่ะ
ไอ้ทูมา
ชูมาชูมา ไม่ค่อยน่ามาเลยวะ
ยังมีมาเลยเนี่ย
มาไหนวะ
ไม่ค่อยน่ามาเลยวะไอ้ต้ายังอยู่ดีเลย
โอ้ยไอ้ต้าไม่อยู่โอ้พวกมึงสู้กันทำไมเนี่ยนี่ไงไอ้ทูจัดดิไอ้ต้ามาละ
ดึงดัง กูแปลงร่างไอ้
ต้ามาละ
ไอ้ไอ้ต้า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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้าต้าอย่า ต้าอย่าต้าอย่าเข้าใกล้มันโอ้ยเชี่ยโกรธโกรธ ไอ้ทูทูมึงช่วยต้าหน่อยโอ้ยเชี่ย
อุ้ยไอ้ทูทำไรอ่ะ
ใช่แล้วมึงทิ้งไอ้ต้าแล้วอย่างเงี้ยมึงไม่ได้ช่วยมันแล้วมึงฆ่ามันไอ้ทูเนี้ย
โอ้ยมันดึงกู
ทำงั้นทำไมวะดู
โอ
แล้วมึง้แปดทิ้งไอ้ต้าทำไมอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูเอาเพย์อ่ะ
เอาเพ
เอาพี่เชี่ยมึงทิ้งไอ้ต้าตายอันนั้นอ่ะ
พ่อมึง
เหี้ย
ความหวังเดียวคือไอ้ต้าที่มึงปล่อยไอ้ต้าโดนดาเลียสทุบ
เอาเอากูมีสิบแปดคิวเด้อ
เอ้ยโหดเว้ย
อืม
เออ
อืม
ไอ้เหี้ยไม่ได้ผิดที่กูเด้อ
เออ
เอาเอาไอ้เหี้ยทิ้งไอ้ต้าแท้ๆบอกไม่ผิด
ผิดที่ไอ้อาร์ตผิดที่ไอ้
<laughs>
เออผิดที่กูเองแหละผิดที่กูเพราะอะไรอีกอะ
อาร์ต
ให้มีคนผิดก็เป็นกูเหอะวะ
เออหล่อไปอีกไอ้เหี้ย
ไอ้บอสช่วยทำอะไรที่มีประโยชน์หน่อยได้ปะ
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูตีแม่งตายกูต่อยแม่งมาดิต่อยมึงไงไอ้ทู
ไม่รอกูอีกแล
เอ้
ว
อกูกับไอ้ต้าเดินอยู่เนี่ยมึงก็บวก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 
โหแล้วจะเข้าหลังที่อ่ะ
ไอ้เหี้ยแพ้แล้วก็ร้องไห้ไอ้บอสอะไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้วกูเนี่ยกูจัดไปหนึ่งชัดดาวไอ้ทูทู
ทูวีไฟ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 
ต้ากูฝากด้วย
ทูวีไฟโอ้โห
น่ะ ไอ้
สวยแล้วสวยแล้วทู
ส่วนแล้วแม่มึงอะมึงอะเดินไปบวกไอ้เหี้ยอะไรนักวะ
<laughs> สวยแล้วอะไรวะ
กูกับไอ้ต้าวิ่งตามกันอยู่สองคนไอ้เหี้ย
แล้วทำไมไม่ขี่มอไซค์มา
กูขี่แล้วกูขี่ขับเครื่องบินด้วยเมื่อกี้
เฮ้ย
<laughs> กูบินด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยยังไม่ทันเลยสัส
บอกแม่งจะจอดกว่าจะอะไรอีกมึงไม่เลือกที่มันดีๆวะมึงนั่งตุ๊กๆมาได้แล้วเมื่อกี้ อุ้ยตีป้อมกูแรงจังไอ้เชี่ย
ตีมันตาตีมันตีมันตีมัน
เอ้ยตัวเหี้ยหายไป เงี้ยว
โดนเพื่อนกูอะตรงนี้
สวยมันเล่น damage ไอ้ต้าสวยต้า
เออโอ้
อ้าว
เฮ้ย
โหแฟนใส่
ต้า
แปดมา
มันอีก
แปดไหมต้าแปด
อย่างนี้
หายแล้ว
ไหม
แปดมาอย่างนี้แปดมาฆ่าอีกตัวไงแปดมาฆ่าอีกตัวไงทำไม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ต้า
มันทำไม
นี่ไงนี่ไง
อ๋อบารมีมังกรน้อย
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเงา
เออ
เฮ้ย slow ได้แล้วน้องตัวนี้
น้ำเงินน้ำน้ำเดิน
slow ได้แล้วเนี่ย
ไอ้บอสมึงหนึ่งหนึ่งกับมันเหรอ
อุ้ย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 เหี้ย
นี่ไง
ไหลปุ่งหลุงเป๋า
มาแล้วบอลลอนตัวที่แปดของเกมนี้
บาลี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 สันสกฤต
เล้าชี้กึ่ง
บาลีสันสกิต
เออ
เอ้ยไอ้เหี้ยถ้ากูไปรอตีมังกรต่อได้ปะวะ
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยมึงมาช่วยกันตีนาทีนึงก็ทันแล้วเนี่ยไอ้ทู
เออ
โซนไงโซนโซน
โซนเฮียตรงนู้นเนี่ย
เป็นเป็นแผนในทูไงกูรู้แหละ
แม่ตีบอลลอนโซนเลสไอ้สัส
นี่ไงเพื่อนกูได้โซนก่อน
<laughs> อ๋อว่ะ
ไอ้ต้ามันไม่อยู่นะทู
เออเอาตัวไหนเอาตัวไหน
ไอสัตว์
ไอ้ต้าวิ่งมาอยู่
นี่ไงเนี่ยก็มึงเปิดรอกูกระโดดทับใช่ปะล่ะ
มันต้องเป็นมึงเปิดกูบินมาไม่ใช่เหรอวะ
อันนี้ทูทูกูเปิดให้ทูมา
มันอยู่เต็มป่าเลย
เฮ้ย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 
สวยสวย
ดิงเบาดิงดังโอ้
ชิงช่องบิงบอง
อุ้ยทางที่อะไรสัส
อุ้ยแรง
เอ้ยเอ้ยมีมียกจะยกหรืออะไรบอก
มียกเป็ดย่าง
เออ
เออยกเป็ดย่าง
ไอทูมียกมียก
มังกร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 
มอไฟ ไม่งมาล็อกขากู
มังกรมังกรเฮ้ยทุกคน
ไปเอาไปเอาไปเอามังกรไปเอามังกร
เอาเอาไอ้เช่นเนี่ยนะ
ชิงช่องบิงบอง
ไอ้เช่นเนี่ยนะ
ไม่ใช่
ไอ้ต้าอย่าฆ่าแม่มึงไม่เอา
ไม่ใช่แม่กูเนี่ย
ไม่ใช่แม่มัน
สีคนละสีละ
เปลี่ยนใน cinematic มันมีบอกอยู่ว่า
เหี้ยวเล่น
ซิมิเนติกอะ
แม่มันเก่งกว่าไอ้เช่นเนี่ยใช่ปะ เอ้ย
เออ
จริงเหรอ
มันมันเรียกว่าอะไรวะ teaser เหรอ
เออไอตุยปุ๋ยของตัวละครอะ
ทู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  ทู
อุ้ย
มึงโดนแล้วไง กูกดเองตะเกียงอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยน้ำเงินไม่
มา
<laughs> เฮียเรียกดังไป
<laughs> ใช่อ่ะ
แม่ ช่วยหนูด้วย
เรียกแบบชาวร็อกไง
อุ้ยอุ้ยต้า
โอ้ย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 บินบินบิน
ต้า ต้า ต้าไอ้เหี้ยต้าจัด
มึงเบาต้าต้องบินแล้ว
ฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อยโหไอ้บอสไม่ฮิวเลย
กูพยายามแล้ว ให้กูเอาเยลลี่แปะหน้ามึงเนี่ย
ก็ไม่จบไอ้เหี้ยเออ ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ทูมันก็มีค่าอยู่เว้ยตอนนี้
ดูเจโลไคอ่ะ วะ ใส่เจโลไคด้วย
ไม่ได้ยินเสียงน้ำเงินเลย
ดูอันเตียอันเตียอันเตีย กูเก็บเลือดไปเปล่า
เมื่อกี้ก็คือกูไม่ได้โฟกัสมึงเลยกูตีแต่คลิป
นั่นดิแล้วมึงตีทำไมเนี่ยกินอ่ะ เหี้ยกูแฟดไปยกไอ้เหี้ยลูเซียนให้น่ะ
โอ้กูดูดเลือดอยู่ กูดูดเลือดอยู่
ไม่มาดูดที่ลูเซียนวะ
เอาเล่นล่างมาละ
ว่าได้ได้น่าได้เล่นกลางไว้ทู
เล่นล่างเล่นล่าง
เอาล่างไหนอะ
ล่างสอง
ร่างฟ้า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาลุมกูแล้วเนี่ย ชอบเลยทีมนู้นอะ
เออชอบชอบ
ไอ้กูนะ
เจียดาเลียส
เออไอ้นั่นแหละทู
<laughs> เดี๋ยวส่งให้ดู
ไอชูไอชูอินเสิร์ตไฮไลท์คลิปกับหลังเนี่ย
อย่า เฮียกูก็ไม่ได้ค่อยสนิทกับมันเท่าไหร่
วะมึงตีคลิปกูอ่ะ
โทษเว้ย
<laughs> ไปไม่ถึงฝันไอ้บอสเด้ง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 เอาเฮีย
มาดิสัตว์ดึงกูอย่างงี้
โอ้โหวิ่งเร็วจัด
หูย ไอ้รูปู
อุ้ยเฮียวินวอยทูช่วยชีวิตไอ้ต้า
เฮ้ยกูดึงอยู่เฮ้ยโอ้ยยืดโอ้ยเหี้ย
เป็นอีกเยลลี่
เยสเยส
เฮ้ยบ้านแตกบ้านแตกน้องกูกลับเอง
ช่วยด้วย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 
ไม่ต้อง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 จบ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 
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ไม่ถึงถึงแล้วเว้ย
อะไรที่นี่เขาเล่นอะไรกับกูเนี่ย
อ้าว
เอ้า
อ่า
โดนขอบ
มาเฮียมาตบ
โอเค
เชี่ย
บ้านกูมากันเลย
what โดนขอบตายเลยเหรอ
มันเล่นอะไรอ่ะทำ
อ่อย
พีดอ่ะ
อะไรจัง
อ่อยมา
เป็น
อ๋อ
อ่อยเฮียมา
เวท ถามจริงเหอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวดิทูทูทูมา
โดนขอบหัวหลุดเลยสัส
กูโดนขอบสนามมวยเทสแล้วกูตาย
ไม่โดน
บุ้ม
ตีมาแล้วดึงดึงดึงดัง
ใช่หรอ
เออ
หัวโป่งหลับมวยตายเหรอ
ไอ้เหี้ยโคตรแรงอะเว้ย
กูกับไอ้อาร์ตใครอ้วนกว่าตอนเนี้ย
เอทูดิ
เออวะ
ไอ้ทูไก่อาร์ต
เฮ้ยความแตกสองรอบ
มึงเอามดกับกระทิงเทียบกันเหรอ
<laughs> ไอทูพูดว่าสนุกจังดิ
สนุกจัง
ไอบอสด้วย
สนุกจังอะไรวะ